กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนนะคะพี่น้อง หวัดดีพี่น้องบ่ได้นิ้วมือหนึ่งนิ้วข้างหนึ่ง เพราะว่าซื้อกล่องวัสดุค่ะพี่น้อง ที่จะส่งไปให้น้องสาวที่อยู่เบลเยียม บ่ว่าสิเป็นปลาแดก ไปรษณีย์ข้างบ้านไม่เปิด ต้องมาที่สถานีรถไฟนะคะ บ้านก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ย อยู่ข้างหน้าสถานีรถไฟเนี่ย พี่น้องสิเห็นดี เห็นไหมคะข้างหลัง ข้างหลังเห็นไหมเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องบ่าวเป้เพิ่น เพิ่นโทรมาหาหนู เพิ่นละหึงหนูแหม เพิ่นว่าไสล่ะเพิ่นว่าตอนแรก <chuckles> ตอนแรกเพิ่นว่าจั่งซี้เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าไสล่ะ บ่แม่นพาผู้บ่าวขึ้นมานอน <laughs> โพดโพเนาะ เป็นฮ้ายแรง ก็เลยว่าข้อยสิไสไส ข้อยก็ ข้อยคิดฮอดเจ้าแต่ผู้เดียวนั่นล่ะว่าซั้น แต่ว่าเพิ่นก็ไปจับได้ว่า ว่าน้องก้อยน่ะทักไปถามน้องนุช เพราะว่าน้องก้อยทักไปหาเพิ่น เพิ่นดำนาเพิ่นบ่ได้รับ อ๋อ ก็เป็นตาอยากรู้ อ้าวเป้ พี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ส่วนมากเพิ่นก็สิใช้จักรยานหลายเดะพี่น้อง จักรยานก็เยอะนะคะ อันนี้เป็นจักรยานให้เช่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยว เออ จักรยานมีให้เช่า มอเตอร์ไซค์ก็มีให้เช่าเด้อพี่น้อง แบบเช่าผ่าน ผ่าน ผ่านโทรศัพท์นี่ล่ะ ผ่านแอปพลิเคชันนี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แถวบ้านน้องก้อย ลมเย็นวอยวอย เพิ่นว่า อั่น เจ้าคือบ่พักก่อนว่าซั้น มันก็อยู่ต่างประเทศมันพักก่อนบ่ได้เดะพี่น้อง เพราะว่าเราก็พักไปพักผ่อนมาแล้วเนาะ ไปชาร์จแบตมาเต็มที่แล้ว แล้วก็มาหาเงินตั่วบัดนี้เฮ็ดงาน นี่เด้พี่น้องรถ เนี่ย รถคันเขียวๆนี้นะคะ รถคันเขียวๆนี้แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปสำหรับนักท่องเที่ยว เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ พี่น้อง ผู้ที่แบบว่ามาท่องเที่ยวสะพาย ไอ้ อยากจะมาเที่ยวตรงนั้นตรงนี้จั่งซี้นะ ใน ใน ในกรุงเดนฮาร์กในเมืองหลวงนะคะ มีการเช่ารถอะไรได้ด้วย ก็สิไปเขียนก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ลืมถืออั่น ถืออั่นบักพริก ปลาแดกไปส่งโลด ก็เลยว่า เอ๊ะ เพราะว่าข้างบ้านมันบ่เปิด นี่ค่ะ ผลไม้ข้างๆบ้านนี่ก็มีนะคะ มีขาย บักแตงโมใหญ่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเรื่องผลหมากรากไม้นี่ก็บ่อึดกินเดะค่ะพี่น้อง บ่อึดกินราคาก็บ่ได้แพงดอก มาบวกลบคูณหารเบิ่งแล้ว นี่ ร้านผลไม้ก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่ ส่วนบ้านของน้องก้อยนี่ บ้านน้องก้อยก็ถือว่าอยู่ในเมืองเติบเลยพี่น้อง นี่ไงคะ นี่บ้านของน้องก้อยนะ เนี่ย ตึกเนี้ยแหละพี่น้อง ตึกสีน้ำตาลนี่ อยู่ชั้นสามเด้อพี่น้องเด้อ อืม อยู่ชั้นสาม เพิ่นก็สิลงดำนา น้องก้อยก็ให้กำลังใจเพิ่นอยู่ บ่แม่นว่าเราบ่ให้กำลังใจกัน <laughs> โอ๊ย อยากหัว อืม โทรมามีตั้งแต่ว่าขู่เราเนาะ แต่กี้มีแต่เราขู่ โอ๊ย ก็คิดฮอดคิดถึงกันนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิไปเขียน แบบฟอร์มอันนี้นะคะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย ก็เป็นสีคล้ำๆลงอยู่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ นะคะ นี่ไงคะบ้าน ก็จะประมาณนี้นะคะ อือ ก็สิมีชื่อ อืม บ้านอยู่ฝ เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลืมเอาแจ่วปลาแดกไปนำแหมเมื่อกี้นี้ อันนี้เสร็จ เพราะว่าจากที่ จากที่บ้านแล้วก็ไปที่ทำงาน ก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้มั้งคะพี่น้อง เข้ามา เข้ามาในบ้าน เรียบร้อย ก็เป็นที่ซักผ้านะคะ ทางขึ้นห้องเด้อบัดนี้ มีให้น้องเพิ่น หมอแคน ทางขึ้นห้องพี่น้อง ผู้นี้เพิ่นก็อยู่ชั้นเทิงคือกันพี่น้อง นี่ไป บันไดขึ้นบ้าน เปเปมาก็บ่ บ่อึดบ่อนเที่ยวดอกพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นมาช่วง เพิ่นมาถึง ช่วง หน้าร้อน ปิ้งปิ้ง นี่พี่น้อง ถุง จะส่งไปให้น้องนะคะ นี่นะคะ เป๊ว่าให้แนวขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือมานำพี่น้อง ก็สิบ่ได้ถือมานำนั่น ก็จะไม่ได้ถือมาด้วย เพราะว่ามันกะเอาแต่ของกิน ก็คิดว่าสิมาหาใหม่ทางหน้า งานการเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ในถุงที่ต้องส่งไปให้น้องสาวค่ะ ปลาแดกแหน่ ปลาแห้งแหน่ แล้วก็มีแจ่วบองคุณยายค่ะ แบบไปเมืองไทยบางหันนี่น้องสาว เขาก็สิแบบยากเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ค่อยได้โทรไปหาคุณยายเท่าใดนะคะ คุณแม่ก็คิดฮอดลูกสาว แต่เป้สู้งานนะ ทำงานให้เสร็จ เพิ่นก็สิไปบ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็เฒ่าแล้ว แต่จริงๆแล้วน้องก้อยก็อยากอวยเด้อพี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว บ่มีผู้อยู่นำ ก็อยู่สองตายายงอมแงม ส่วนไอ้พ่อน้องแก้มบุ๋มกับแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะ ยังกลางเว็นกว่าเขาสิโง่มาบ้านจั่งซี้นะ แต่ถ้าเกิดเราได้อยู่ใกล้ชิด ได้เฮ็ดงานได้มีอิหยังธุรกิจอิหยังก๊อกๆแก๊กๆที่อยู่ใกล้ๆคุณตาคุณยายกับ กับพ่อกับแม่กับเป้ก็สิดีขึ้น อย่างน้อยก็ยังได้ เพิ่นเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็สิมาดูแลคุณตาคุณยายให้ ได้มาใกล้ชิดพ่อแม่เราได้มาดูแล หาข้าวหาน้ำกินสามเวลาได้อยู่ใกล้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีกำลังใจมีความอบอุ่นนั่นนะ ตามที่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ขึ้นก็สดใสขึ้นมาเด้อค่ะพี่น้อง ตามที่เพิ่นไปอยู่บ้านก็มีสีสัน เป็นที่รักของครอบครัวอยู่ค่ะ เอาคลิปนี้น้องก้อยก็สิเขียน แล้วก็สิไปส่ง นี่ทำเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่น้อง กล่องแบบนี้ กล่องบล็อกบล็อกอย่างเงี้ยค่ะ กล่องสี่เหลี่ยม จั่งซี้ล่ะ สิได้อุ้มส่งไป ใส่ปลาร้า คลิปนี้น้องก้อยฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า แล้วก็เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้จ้า บ่ว่าสิเป็นทางเป้บ่าวลาวบ้านนา แต่ว่าเห็นพี่น้องมาคอมเมนต์อยู่ว่าอิหยังนี่ล่ะ อยู่ในคลิปของน้องเป้ที่โทรหาน้องก้อย น้องก้อยก็อ่านบ่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะค่ะพี่น้องก็ทางไผทางมัน ส่วนเป้เพิ่นก็บ่อยากให้น้องก้อยไปสุงสิง บ่อยากเว้าอิหยังหลายไปกว่านี้จั่งซี้นะพี่น้อง ก็ควรสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราก็บ่อยากโยงประเด็นนั้นประเด็นนี้ เพิ่นก็เบิ่งอยู่ว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือยอดผมคนติดตาม ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเราหาเวลาลงไปอยู่นำกันแล้วเราก็จั่งคอยเบิ่งขยับขยายขึ้นมา เพิ่นก็สิได้เข้มแข็งขึ้น คลิปนี้น้องก้อยขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ ใส่เสื้อสองโตพู้นเด้พี่น้อง มันก็สิเย็นๆแหน่เนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงร่ำรวยทุกหม้องทุกบ่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ